อ่ะสำหรับอันนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมารุยาม่านะคะ นี่มารุยาม่าอ่าเครื่องอะไรนะคะช่าง
เครื่องพ่นละอองหมอกครับ
อ่าเครื่องพ่นละอองหมอกนะคะ
ใช่ครับรหัสรุ่นก็คือ เอ็ม เอ็ม เก้าสอง
อ่านี่คือรุ่นอ่าโอเค
ขีด H ใช่ครับ เครื่อง
เป็น
เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะครับ ต้องผสม ทู ที สองจังหวะ แปดสิบ ซีซี หรือว่า สี่จุดห้า แรงม้าครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันบรรจุได้ สอง ลิตรครับ อันนี้น้ำหนักแห้งทั้งหมด สิบสอง กิโลครับ ส่วนตัวถังนี้บรรจุน้ำหรือว่าพวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยน้ำครับ ได้ ยี่สิบ ลิตรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว blower blower แล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ครับ
อ่าอุปกรณ์ที่มาในถุง
ใช่ ก็จะมีสาย
แต่ละอันคืออะไรคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสายสายสายยา สายน้ำครับที่ที่มาจากถังฮะแล้วก็ตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวพ่นตัวตัวตัวปรับวาล์ววาล์วน้ำปล่อยน้ำออกมากน้อยอะครับ ครับ แล้วก็จะมีหัว หัว
ปรับยังไงคะวาล์วน้ำ
หัวละอองหมอก จะเป็น
อ่าสมมติอ่าอ๋อโอเคก็เป็นคันโยกธรรมดา
นี่ครับ ใช่เป็นคันโยกธรรมดา
อ่าโอเค
มีปรับได้สองจุด อันนี้แล้วก็ตรงตรงตรงสายได้ได้จุดหนึ่ง
อ๋อสีขาว
ใช่ สีขาว
สีขาวนี่คือตัวตอนที่จะเป็น
สีขาวจะออกมาจากตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงประมาณกลางๆ ส่วนตัวเนี้ยจะอยู่ปลายปลายกระบอกเลย ใช่ครับ
อืม
เวลาต่อก็จะ
อ่าเวลาต่ออันนี้
มันก็จะแล้วแต่เราครับว่าเราจะใช้กี่อัน
ดันลงไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็จะมีเข็มขัดให้สองอัน
อ๋อ
ใช่ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะต่อกี่ต่อต่อกี่ท่อน เราจะต่อสามท่อนก็ได้ยาวๆอย่างนี้ก็ได้ครับ
เอ่อต่อสามท่อนเดี๋ยวนะทำยังไงนะตืดก็ใส่ธรรมดาเลยสลับฝั่งซ้ายขวาได้ไหมคะไม่เอ้ย
ใช่ หรือว่าหรือว่าเราต่อแค่แค่ท่อนท่อนแค่นี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ทั้งหมด
เดี๋ยวนะก็คือว่าพอเวลาเราต่อเนี่ยสมมติเอาท่อนนู้นมาก่อนได้ไหมคะได้ไหมสลับได้ไหมไม่ได้อ๋อมันจะถูกบังคับ
ใช่ ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่า ใช่มันจะมีตัวล็อกมัน
อ่ามันจะมีตัวล็อกอยู่ว่า
ใช่ล็อก
ต้องต้องใส่ให้ถูกลำดับเขา
ใช่มันก็จะตีได้ ใช่ครับ
ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลัง
ครับ แต่ว่าท่อนนี้ถ้าเกิดว่ามันยาวไปท่อนนี้เราไม่ได้ใช้ก็ได้ เราเอาอันนี้มาต่อแทนต่อเลยก็ได้ ก็จะเป็นตัวนี้ ใช่
อ๋อเนี่ยอันนี้ก็คือจะอยู่ไอ้ตรงเนี้ยในในหัวเนี่ยมันจะอยู่ตรงปลายแล้วมันจะมีตัวปรับ
สามท่อน ใช่ครับตรงปลาย ใช่ หรือต่อต่อเพิ่มอย่างนี้ก็ได้
อ่าต่อเพิ่มอีกก็จะมีตัวนี้
ใช่ครับ มันจะยาว
อ่า อ่าโอเคก็คือสวมเฉยๆเสียบเข้าไปเฉยๆเลยดันเข้าไปเฉยๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนเข็มขัดจะล็อกแค่ตรงนี้กับตรงนี้สองที่
ข้อต่อ อ๋อเข็มขัดอ่ะมีเข็มขัดล็อกสองจุดจุดนี้กับจุดนี้
ใช่ครับ ตรงนี้ใช่
อ่าจุดปลายก่อนก่อนสุดไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเข็มขัดอ่า
เพราะว่ามันจะเป็นตัว ตัว ถอดยากเป็นแบบเดือยล็อกให้
อ่ามันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่แล้ว
ใช่อย่างเงี้ยครับก็ล็อก
อ่าเนี่ยตัวตัวก่อนสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ที่เราไม่ไม่ได้ใส่ไว้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้ก็เลยก็เลยไม่ได้มีเข็มขัดมาให้
ใช่ครับ
นะคะอ่าโอเค ต่อมา
ก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับตัวพ่นหมอก